Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาเจาะสกิลของ Mobile Suit ที่ มีชื่อว่า Knight Superior Dragon กันนะครับผม Mobile Suit ตัวนี้นะก็เป็น Mobile Suit เอส ดี Gundam นั่นเองนะครับผมที่เขายืนอยู่แนวหน้านะครับเป็นประเภทรอบด้านนั่นเองนะ ในโบชัวของเขานะครับก็คือความถนัดภูมิประเทศเนี่ย บนพื้นดินนะครับจะได้รับโบนัสนะส่วนน้ำและก็อวกาศนะครับสามารถลงได้นะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมแล้วก็มีเงื่อนไขในการเปลี่ยนร่างด้วยนะครับอ่าเงื่อนไขในการแปลงร่างนะครับผมก็คือเมื่อพรรคพวกของตัวเองเนี่ยมีจำนวนเชนนะครับอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะเขาก็จะเปลี่ยนร่างนะครับกลายเป็น Superior Dragon SR นั่นเองนะครับอ่าตรงนี้ ก็จะมีความโหดที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะ เรามาดูค่า status ของ Knight Superior Dragon กันก่อนนะว่าจะเป็นยังไงนะครับในค่า status ร่างแรก เอช พี เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมโจมตี beam เก้าร้อยนะโจมตีวัตถุ สองพันสองร้อย นะครับป้องกัน beam หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกันวัตถุ หนึ่งพันห้าร้อย Critical Damage แปดสิบสี่ นะครับ ความแม่นยำ สองร้อยสี่สิบสาม หลบหลีก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ว่องไว สามร้อยสามสิบสอง ฟื้นฟู อี เอ็น ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับผม จากค่า status นี้อันนี้ทำให้เราทราบเลยว่า ประเภทรอบด้านตัวนี้เนี่ยเป็นตัวทำ damage ชัดเจนนะครับเออด้วยความที่โจมตีวัตถุเนี่ย สองพันสองร้อย นะครับผมอันนี้ชัดมากนะแล้วก็เรื่องของค่าป้องกันนะครับที่มันอยู่ในระดับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับทั้งสองอย่างเลยเนี่ย มันส่งเสริมให้เห็นแล้วแหละว่าตัวเนี้ยทำ damage แน่นอนนะเป็นตัวทำ damage แน่ๆนะครับแล้วก็มีเรื่องของการฟื้นฟู อี เอ็น นะครับแตะถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นั่นเองนะเหมือนกับเขาบอกเป็นในๆนะว่าตัวนี้เนี่ยควรจะต้องใช้ท่าไม้ตายนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องของสกิลนะครับผมสกิลแรกเป็นสกิลขณะเริ่มต่อสู้นะครับมีชื่อว่า Dragon Shield นะขณะเริ่มต่อสู้นะครับผมตัวเองเนี่ยจะติดสถานะกัสด้วยนะครับผม เอช พี ความทนทานของกัสจะอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับมีการติดสถานะฝ่าวิกฤตโจมตีด้วยนะอัตราในความเสียหายของฝ่าวิกฤตโจมตีจะเพิ่มให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งชนิดนะครับผมแล้วก็มีการสร้างความต้านทานกับดักด้วยนะครับผมเรื่องของการสร้างความต้านทานนะครับจะอยู่ที่ สามสิบ วินะครับ ถัดมาจะเป็นสกิลธรรมดาที่สองนะครับมีชื่อว่า Fire Dragon Cannon แบบโจมตีต่อเนื่องนะครับ โจมตีหลายขั้นนะและก็โจมตีแนวหลังด้วยนะครับผมธาตุวัตถุโจมตีทะลวงสกิลลดความเสียหาย โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะครับ ความรุนแรงอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง chain นะครับ โจมตีตรงตัวนะ แล้วก็โจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกติด้วยนะครับผม มีการไล่โจมตีซ้ำสถานะลุกไหม้ด้วยนะครับ damage ไล่ตามนะ damage ไล่โจมตีซ้ำจะเพิ่มขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่จะก่อสภาวะลุกไหม้ใส่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผม ความเสียหายในการเผาไหม้นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หน่วยนั่นเองนะ แล้วก็จำนวนในการเผาเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง ครั้งต่อ หนึ่ง วินะครับ ตัวเองจะมีการ buff เพิ่มพลังโจมตีธาตุวัตถุด้วยนะครับผม อัตราในการเพิ่มจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อัพพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain นะ ค่าตั้งต้นจะอยู่ที่ สองพัน หน่วยนะ แล้วก็จะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อ หนึ่ง chain นะครับ มีการสร้างความต้านทานทำลายยุทโธปกรณ์ โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหาย โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และโจมตีตรงตัวครับ ต่อมา skill ธรรมดาที่สามนะครับ มีชื่อว่า Double Sword แบบโจมตีต่อเนื่องนะครับ โจมตีหลายขั้นนะ โจมตีแนวหลังนะครับ ธาตุวัตถุ โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหาย โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โจมตีแบบ chain นะ ความรุนแรงก็ยังเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง chain นะครับ โจมตีตรงตัวด้วยนะ แล้วก็มีการไล่โจมตีซ้ำสถานะลุกไหม้นะครับ damage จะเพิ่มขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมที่จะลดพลังป้องกันธาตุวัตถุนั่นเองนะครับผม อัตราในการลดเนี่ยจะลดไปที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็โอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะดาวค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain นะ ค่าตั้งต้นในการดาวจะอยู่ที่ สองพัน หน่วยนะ แล้วก็จะโดนไปอีก สิบ หน่วยต่อ หนึ่ง chain ด้วยกันนะครับ มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ ที่จะล้างกำแพงเหล็กออกไปด้วยครับ ต่อมา skill ธรรมดาที่สี่ มีชื่อว่า Golden Dragon Bolt นะครับผม โจมตีหลายขั้นนะ โจมตีแนวหลังธาตุวัตถุ โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหาย โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะ ความรุนแรงอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง chain นะครับ โจมตีตรงตัว และก็ไล่โจมตีซ้ำสถานะลุกไหม้ อันนี้ยังเหมือนเดิมนะครับผม อัตราในการไล่ตามของสถานะลุกไหม้ก็คือแรงขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาพื้นที่ศัตรูติดสถานะกับดักอยู่หนึ่งอย่างนะครับ ก็คือเรื่องของการใช้ท่าไม้ตายนะครับ ฝั่งตรงข้ามใช้ท่าไม้ตายจะถูกยกเลิกนะ และจะโดนดาวค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain เข้าไปแทนนะครับผม ค่าเริ่มต้นในการดาวเนี่ยจะอยู่ที่ สองพัน หน่วยนะ และก็จะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของจำนวนกับดักนะครับผมก็จะวางไว้อยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งด้วยกันครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายนะครับผมมีชื่อว่า Plasma Superior Dragon แบบฟันสายฟ้าแลบนะครับ โจมตีหลายขั้นน็อกเอาท์นะครับคำนี้ก็คือเป็นการโจมตี ห้า ครั้งขึ้นไปนะ และครั้งสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสถานะ damage ที่แรงที่สุดนะครับผมในการปิดท้ายนั่นเองนะ โจมตีแนวหลังนะครับธาตุวัตถุติดชะงัก โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับ โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะ ความรุนแรงก็ยังเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain อยู่นะครับ โจมตีตรงตัว โจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกติด้วยนะครับผม มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะก่อสภาวะลุกไหม้นั่นเองนะ ความเสียหายจากการเผาไหม้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หน่วยนะครับ แล้วก็จะเผาไปอีก สิบหก ครั้งต่อหนึ่งวิด้วยกันครับ ถัดมาเรามาดูในร่างที่สองกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ร่างที่สองมีชื่อว่า Superior Dragon SR นะครับผม ค่า status ของเขานะครับผม เอช พี จะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะ โจมตี beam เจ็ดร้อยนะครับ โจมตีวัตถุ สองพันสามร้อย นะ ป้องกัน beam หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกันวัตถุก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ Critical Damage อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ แม่นยำ สองร้อยหกสิบสาม หลบหลีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ว่องไว สองร้อยเก้าสิบเอ็ด และฟื้นฟูเย็น ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ จากค่า status นี้เราเห็นชัดเจนเลยนะครับผมว่าพลังโจมตีมีการเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งร้อย หน่วยนะครับผม ส่วนเรื่องค่า status อื่นๆนะครับ ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ skill นะครับผม skill แรกก็จะเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นั่นเอง มีชื่อว่าวิญญาณของมังกรผู้พิทักษ์สีทองนะครับ ขณะเริ่มต่อสู้ตัวเองจะติดสถานะกัดนะครับผม เอช พี ของกัดนะครับผมจะอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนั่นเองนะครับ มีการติดสถานะฝ่าวิกฤตโจมตีด้วยนะครับผม อัตราเพิ่มความเสียหายของฝ่าวิกฤตโจมตีจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งชนิดนะครับ มีการสร้างความต้านทานกับดักด้วยนะครับ ระยะเวลาของการต้านทานกับดักจะอยู่ที่ สี่สิบห้า วิด้วยกันนะครับผม มีการสร้างความต้านทานทำลายยุทโธปกรณ์ในวงเล็บโจมตีทะลวง skill ลดความเสียหาย โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และโจมตีตรงตัวนะครับ เรื่องของกับดักนะครับ จะมีการติดอยู่สองอย่างนะครับ หนึ่งเลยคือโจมตี beam นะครับ สองก็จะเป็นกับดักท่าไม้ตายนั่นเองนะครับผม ทั้งสองอย่างนี้จะถูกยกเลิกนะครับ แล้วก็จะไปโดนดาวค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain เข้าไปแทนนั่นเองนะ ทั้งสองอย่างเลยนะครับผม อัตราในการดาวเนี่ยจะอยู่ที่ สามพัน หน่วยนะ และจะไปต่ออีก ยี่สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยกันนะครับ จำนวนของกับดักนะจะอยู่ที่ สิบสาม ครั้งต่อหนึ่งชนิดนะครับผม สกิลธรรมดาที่สองต่อมานะครับ ชื่อว่า Burn Slicer นะครับ แบบโจมตีกวาดนั่นเองนะ โจมตีแนวหลังนะครับธาตุวัตถุ โจมตีทะลวงสกิลลดความเสียหาย โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะครับ ความรุนแรงจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับ คุณฟังไม่ผิดหรอก มันเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain แล้วนะ มีการโจมตีตรงตัวนะครับผม แล้วก็ไล่โจมตีซ้ำสถานะลุกไหม้ด้วยนะครับ อัตราในการไล่โจมตีซ้ำสถานะลุกไหม้จะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะลดพลังป้องกันธาตุวัตถุนะครับผม อัตราในการลดจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ แล้วก็มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะดาวค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain ด้วย ค่าตั้งต้นในการดาวจะอยู่ที่ สามพัน หน่วยนะ และจะไปต่ออีก ยี่สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นั่นเองนะครับ และสุดท้ายมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะล้างกำแพงเหล็กออกไปด้วยครับ ถัดมาสกิลธรรมดาที่สามนะ มีชื่อว่า Yek Lancer นะครับ แบบกดลงนะ โจมตีแนวหลังนะครับ ธาตุวัตถุ โจมตีทะลวงสกิลลดความเสียหาย โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะครับ ความรุนแรงอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain ครับ โจมตีตรงตัว แล้วก็ไล่โจมตีซ้ำในวงเล็บดาวค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain นะครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผม เป็นการไล่โจมตีซ้ำดาวค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain ถ้าหากว่ามันมีการติดสถานะนี้นะ คุณจะโดน damage แรงขึ้นอีก เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มีการ buff ให้กับตัวเองด้วยนะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีธาตุวัตถุนะครับ อัตราในการเพิ่มเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็อัพพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain ด้วยนะ ค่าตั้งต้นจะอยู่ที่ สามพัน หน่วยนะครับ แล้วก็จะไปต่ออีก ยี่สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยกันครับ ต่อมาจะเป็นสกิลธรรมดาที่สี่นะครับผม ชื่อนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันอ่านเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าอ่านเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ถ้าหากว่าเป็นภาษาอังกฤษนะ มันก็จะอ่านว่า Shine Lancer แบบพุ่งโจมตีนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ผมอ่านได้ว่าชิเนะนะครับผม เออ ซึ่งมันแปลว่าอะไรคุณก็ไปหาความหมายเอาละกันนะครับผม อ่ะ ผมขออนุญาตอ่านว่า Shiny Lancer แบบพุ่งโจมตีละกันนะครับ โจมตีแนวหลังนะ ธาตุวัตถุนะครับผม โจมตีทะลวงสกิลลดความเสียหายนะ โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะครับ ความรุนแรงอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะ มีการโจมตีตรงตัวด้วยนะครับผม แล้วก็ไล่โจมตีซ้ำสถานะดาวค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain นะครับ Damage ตรงนี้ก็จะโดนแรงขึ้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับผม มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่จะ down ค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain ใส่ด้วยนะครับ ใส่ฝั่งตรงข้ามเลยนะ แน่นอนครับผม อันนี้โดนไล่ตามชัวร์ค่าตั้งต้นของการ down นะครับ จะ down อยู่ที่ สามพัน หน่วยนะ และก็จะไปต่ออีก ยี่สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นั่นเองนะครับ ต่อมาตัวเองนะครับผมจะมีการ buff ด้วยนะ ก็คือล้างพลังโจมตีธาตุวัตถุที่ถูกลด และก็ล้างดาวพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบ chain ออกไปให้นะครับ ถ้าหากว่าเราติดสถานะ down นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นการชาร์จ อี เอ็น นะครับ ในส่วนของตรงนี้จำนวนในการฟื้นฟูเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายนะครับผมมีชื่อว่า Burn Slicer แบบฟันสายฟ้าแลบนะครับ โจมตีแนวหลังนะธาตุวัตถุติดชะงัก โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายนะครับ โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีแบบ chain นะครับ ความรุนแรงก็ยังเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain อยู่นะครับผม มีการโจมตีตรงตัวนะ และก็โจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกติด้วยนะครับ มีการไล่โจมตีซ้ำดาวค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain ด้วยนะ ก็จะโดนแรงขึ้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับผม มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่จะก่อสภาวะลุกไหม้นะครับ ความเสียหายของการเผาไหม้เนี่ยจะไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน หน่วยนะครับ แล้วก็จำนวนในการโดนเผาเนี่ยจะอยู่ที่ สิบหก ครั้งต่อหนึ่งวินะครับผม มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันที่จะล้างกำแพงเหล็กออกไปด้วยครับ เรามาสรุปกันนะครับผม Knight Superior Dragon นะครับ ในร่างแรกนะ คุณไม่ต้องใช้ท่าไม้ตายก็ได้นะครับผม เออ อันนี้ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเลยนะครับ คือใน skill ธรรมดาของ Knight Superior Dragon ร่างแรกนะครับผม skill ธรรมดาเขาจะแรงกว่านะครับ เออ ตามที่ผมเห็นนะ คือมันมีสถานะเรื่องของไล่ตาม ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือมันจะแรงขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นแรงกว่าแน่นอนนะครับผม ส่วนเรื่องท่าไม้ตายเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะว่าเขาใส่มาแบบนี้เพื่ออะไรนะครับ อันนี้ดูไม่ออก มันเหมือนกับทำมาเพื่อเพื่อให้ถูกเผานะครับ ทำมาเพื่อให้ถูกเผานะ แต่ก็ฟันธงไม่ได้นะครับ ด้วยความที่ท่าไม้ตายของเขาเนี่ยเป็นการโจมตีหลายขั้นและน็อกเอาท์ด้วยนะครับ เออ ไอ้คำว่าน็อกเอาท์เนี่ยแหละมันน่ากลัวนะ ไม่รู้ว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับผม อ่า หรือว่ามันจะแรงเกินไปเขาเลยไม่เอาไล่ตามเนี่ยไปใส่ในท่าไม้ตายนะครับ อันเนี้ยมีความเป็นไปได้นะว่าร่างแรกก็โหดแล้วนะครับ ต่อมาเรามีหน้าที่แค่ปั่น chain ให้ได้ สองร้อยห้าสิบ chain เท่านั้นนะครับ แล้วมันจะเปลี่ยนมาเป็นร่างที่สองนั่นเองนะ ซึ่งในร่างที่สองนะครับ คุณจะสังเกตเห็นว่า สกิลธรรมดาของเขาเนี่ยมันจะมีความโหดมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนเป้าหมายด้วยนะครับเอ่อในร่างแรกมันจะเป็นเป้าหมายของการไล่โจมตีซ้ำสถานะลุกไหม้นะครับผม ถ้าฝั่งตรงข้ามมีการติดสถานะลุกไหม้มันจะโดนแรงขึ้นมาที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เปลี่ยนไปแล้วนะ อ่า มีการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะเป็นการไล่โจมตีซ้ำดาวค่าป้องกันธาตุวัตถุแบบ chain แทนนะครับ ซึ่ง มันก็จะแรงขึ้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ และก็ที่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือ damage ของเปอร์เซ็นต์ chain ที่เราทำได้นะครับ มันจะกลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับผม อันเนี้ยก็ถือว่าโหดที่สุดนะครับ โหดที่สุดในความหมายก็คือว่านับตั้งแต่ยุคกับดักมาเลยนะครับผม เออ ยุคกับดักมาเลย อีตัวนี้โหดสุดแล้วนะครับ เออ เท่าที่ออกคลิปมานะ ซึ่งผมไม่รู้ว่า มันจะมีมะเร็งหนักกว่านี้โผล่ขึ้นมาอีกไหมนะครับ แค่อ่าน skill เนี่ยก็รู้เลยว่าอีตัวเนี้ยมะเร็งชัวร์นะครับผม มะเร็งแน่ๆนะ อ่า มันอาจจะเป็นตัวที่มาแก้ทางแนวหลังนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเลยตั้งแต่ร่างธรรมดา ไม่ใช่ร่างธรรมดา ตั้งแต่ร่างที่หนึ่งนะครับ เขาจะเล็ง mobile suit ที่ยืนอยู่แนวหลังนะ อ่า ซึ่งแนวหลังเนี่ยมันจะรวมไปถึง เอ็ม เอ ด้วยนะครับผม อันนี้ร่างที่หนึ่งก็เล็งแนวหลัง ร่างที่สองก็เล็งแนวหลังนะครับ แล้วไอ้เจ้าร่างที่สองเนี่ยมันน่ากลัวตรงที่ว่าต่อให้คุณไม่ใช้ท่าไม่ตายมันก็โหดนะครับผม ในร่างที่สองโคตรน่ากลัวนะ บอกได้เลยว่า อือหือ สุดนะครับ เออ แต่มีความรู้สึกว่ามัน มันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะครับผม มันสุดก็จริงแต่ไม่สุดเท่าที่ควรนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่ามันไม่สุดเท่าที่ควรนะครับผม เออ อันนี้คุณต้องไปหาคำตอบเองแล้วกันว่า มันต้องมีอะไรมาแก้ทาง ผมมีความรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวทำ damage ที่ มันเหมือนจะโคตรโหดเลย แต่มันจะมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งที่มันทิ้งท้ายไว้ ตอนนี้ผมยังดูไม่ออกนะว่า ไอ้จุดอ่อนที่เขาทิ้งท้ายไว้เนี่ยมันคืออะไรนะครับ แต่มันมีความรู้สึกแปลกๆตังหงิดตังหงิดแล้วว่าเขาทิ้งจุดอ่อนไว้นะครับผม แต่ที่แน่ๆนะ ทางผู้พัฒนาเกมนะครับ เขาอวยให้ไอ้ตัวเนี้ย สุดๆพีคมากนะครับ เพราะว่าเขาอยากได้ตัวที่เป็นการโจมตีธาตุวัตถุนะครับผมที่มีสถานะ ต้านทานกับดักด้วยนั่นเองนะครับผมก็ได้ตัวเวอร์ชัน เอส ดี นะ ได้ซีรีส์ เอส ดี เข้ามาเล่นนั่นเองนะครับผม ถ้าหากว่าใครได้ตัวนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ คุณได้ mobile suit ที่เป็นสายวัตถุแก้ทางตัวที่ยืนอยู่แนวหลัง แล้วก็แก้ทางสาย beam เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าถ้าออกมาเมื่อไหร่นะ กวาดแน่ๆนะครับผม เออ จะทำให้คุณเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนั่นเองนะครับผม หากว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ